ไป let's go ยาวไป ฮึบพับ เจ็บเล็กทิ้งสวงทะลวงอกฉัน ก่อนอื่นเลยเราต้องผ่านจุดแรกที่เราเล่น demo ไม่ผ่านก่อน มันจะเป็นจุดนรกแตกนะครับ ตรงนี้ที่เราแบบเล่นทีไรมันก็แบบไม่ผ่านสักทีนะฮะ มันไม่น่ายากอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งใจแล้วก็จับ trick มันได้จริงๆ เราก็น่าจะจับได้แล้วล่ะ เพราะว่าเรานั้นเล่นไปแล้ว ห้าชั่วโมงนี้ผมจะมีความอดทนกับเกมนี้ได้นานแค่ไหนนะครับ อันนี้ไม่ได้เล่นแบบว่าเล่นเอา เล่นเอาผ่านนะ เราเล่นแค่แบบว่าเราจะอดทนกับมันได้นานแค่ไหนนะครับสำหรับเกมนี้ คล้ายๆเกมไอเกมไอ โอ้โหถลอกหมดแล้วมั้งนั่นน่ะ เฮ้บ อ่า จิ๊ดจิ๊ดควายควายลูกควายลูกควายฮึบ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 ลูกควายฮึบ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 อุ้ยอุ้ยมันจะล้มไหมเนี่ยมันล้มจริงด้วย ฉันนั้น กำลังที่จะเดิน ไปยังหนทางที่ยาวไกล เพื่อมุ่งมั่นจะไปห้องน้ำเพียงแค่นั้นเองนะครับ เนื้อเกมของมันนะครับ เฮ้ย มันย่อได้อ่ะ ย่อได้ อ๋อ กด shift slow ขาจึ๊ดจื้อ เอาไว้แบบ ฟู ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอยู่ค่อยๆอยู่